ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า วันนี้ อากาศดีมากเลยเดี๋ยวให้ดูข้างนอก เนี่ย ดอกไม้กำลังขึ้นสวยงามเลย ตอนนี้ดอกไม้หน้าบ้านปลูกไว้หน้าบ้าน เขาซื้อมาปลูกไว้ หน้าบ้านมีป้าย อากาศดีมากวันนี้ แดดออกอย่างแรงเลย โอ้เป็นวันเสาร์ที่มีแดดดี เมื่อคืนตามหาแสงเหนือก็ไม่มี ตามหาแสงเหนือก็ไม่มีนะ แล้ว เดี๋ยวจะ นายกตกลงนายกทวิตเตอร์ไป เมื่อวานไปฝรั่งเศสวันก่อนไปฝรั่งเศส คือไปก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ไปขายผ้าขาวม้าอีกแล้วเนี่ย โอ้ยังไม่เลิกเลยจะเอาให้ได้ใช่ไหมนี่ขายผ้าขาวม้านี่ แต่ข้ามถนนก่อน <laughs> จะไปขายผ้าขาวม้าให้ได้ อันนี้เป็นตึก Regent เป็นตึกขายของมือสองของไอเนี่ยของเก่าถ้าตาดีก็จะได้ของดีไป เดี๋ยววันหลังพามาดูใหม่ ตกลงจะไปขายผ้าขาวม้าให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ไปอิตาลีก็พากันไปถ่ายรูป ใส่เสื้อไอ้อะไรนะ มันก็เหมาะอยู่นะใส่เสื้อที่ตัดจากผ้าขาวม้ามาเดินหน้าร้อนที่ประเทศอังกฤษอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ประเทศอังกฤษประเทศอิตาลีนะ ทางอิตาลีมันกำลังร้อนปีนี้อากาศร้อนมาไวมากเลย ปกติเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะยัง หนาวนิดๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยลุงแกใส่เกงขาสั้นกันหมดแล้ว วันนี้อากาศมันอุ่น หาย เพื่อน บ้านใกล้กันลุงเมื่อกี้ บ้านใกล้กัน ตัวนี้เป็นโรงเรียน เขาจะมีรั้วไม่ให้คนเข้า เป็นโรงเรียน วันนี้อากาศประมาณ15 องศา 15-16 องศา ไม่หนาวไม่ร้อนมากเกินไป <coughs> ไม่หนาวไม่ร้อนมากเกินไป เดี๋ยวดู <laughs> ตกลงไปอิตาลีเนี่ย ไป ตามเสด็จไปโปรโมทงานโปรโมทสินค้าให้ผลิตภัณฑ์ สิริวัณวลีเปล่า เห็นหลายทวีตละ เห็น หลายทวีตละทวีต ทั้งวัน แต่ไม่ได้งานเลยมีแต่งาน5 บาท10 บาท ไปดูอะไรนะ ดู ไปเดินห้างไปเดินห้างว่างั้นเถอะโอ้ไปอิตาลีมีแต่งานไปเดินห้างไป เจอเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเจ้าของ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าที่อิตาลี แต่ ไม่ได้ไปขายอะไรที่มันเป็นสินค้าหลักของประเทศเลย เห็นไปขายแต่ผ้านะ <laughs> ขายแต่ผ้า ตกลงขายได้กี่ผืนแล้วผ้าขาวม้าเนี่ย เห็นว่าเอาผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าไปวางห้างอีกแล้ว โอ้ร้านนี้ร้านเปิดใหม่เนี่ยชื่ออะไรนี่พิลลี่ ฟิลลี่เหรอ เห็นเอาผ้าขาวม้าไปวางห้างอีกแล้ว แต่ขายได้กี่ผืนแล้วเนี่ย ไอผลิตภัณฑ์ผ้าแบรนด์สิริวัณวลีอ่ะ ขายออกมั่งยัง <laughs> ขายออกไหม เออเห็นแต่จะเอาแบรนด์นี้ไปโปรโมทนะ คือไม่ sorry <laughs> คือไม่ได้จะอยากได้ค่าผ้าขาวม้าหรอกนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ <laughs> คือถ้าเป็นถึงไอ้นายกที่ไอ้พวกสวลากตั้งโหวตมา แล้วจะไปทำงานแค่งาน5 บาท10 บาทเหมือนมันเหมือนบินไปเที่ยวน่ะ เออบินไปเที่ยวเนี่ยไปเดินห้างเนี่ยใส่ชุดอะไรเนี่ย ชุดที่ตัดจากผ้าขาวม้าแล้วไปเดินถ่ายรูปแอคกันนะบอกตรงอ่ะฝรั่งเขาไม่ซื้อใส่หรอก เออมันดูโบ๊ะบะนะ ถ้าจะขายมันชาวบ้านทั่วไปมันคืออากาศเมืองนอกมันหน้าร้อนมันน้อย หน้าร้อนมันน้อย หน้าหนาวมันนานไม่มีใครเขาใส่ผ้าขาวเสื้อที่ตัดจากผ้าขาวม้าหรอกนอกจากหน้าร้อนอ่ะเห็นปะหน้าร้อนอ่ะเขาใส่เกงขาสั้นอะไรกันแบบนี้ง่ายๆถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เขาใส่อะไรกันง่ายๆอ่ะเออไม่ใช่เรามาที่ร้านแล้ววันนี้มาไวเออเนี่ยอยู่ร้านเนี่ยช่วยโปรโมทข้าวเหนียวมะม่วงข้าวอะไรนะอาหารไทยเออไม่ได้โปรโมทผ้าขาวม้านะไม่ใช่โปรโมทแต่ผ้าขาวม้าเนี่ยไปเมืองนอกเนี่ยกะจะโปรโมทแต่ผ้าขาวม้าเอ๊ะอุ้ยลืมสั่งผักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมสั่งผักลืมสั่งผักเดี๋ยวเดินไปสั่งผักก่อนเดี๋ยวเอาออเดอร์ก่อนเดี๋ยวพาเดินเดินไปดูร้านผักเออโอ้โอ้เป้มันหนักเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูร้านผัก อ้าวรถใครมาจอดหลังร้านวะเนี่ย ฮะ เนี่ย ใครมาจอดเนี่ย หลังร้าน เออ โอ้ยชิบหาย จอดอย่างนี้เลย เดี๋ยวรถใครก็ไม่รู้มาจอด เนี่ยโดนไปแล้ว ticket นี่ก็ประมาณ60 บาทหรือ100นี่แหละครับ จอดไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยมันเป็น private ตรงนี้เป็น private เป็นที่จอดรถของร้าน สงสัยเมา เออ อย่าลืมไปจ่ายนะ ticket เนี่ยอย่าคิดว่ามาจอดที่ private แล้วจะไม่โดนไอ้ คิดตังค์ รถใครวะ
The sun to all the shops, is it?
เออสงสัยเมาแล้วมาจอดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย โดนไป private ticket ครับประมาณ60 ปอนด์หรือว่า100 130นี่แหละจำไม่ได้ เออ เออ ส่งยาเปล่าวะ เออกระเป๋ามันนี่โอ้ยมันคงเมาอ่ะมีเหมือนกระป๋องเบียร์อยู่ข้างในด้วย อย่าลืมไปจ่ายค่าปรับด้วยนะ ดูจอดแล้วก็เลยฟุตบาทเข้ามาเนี่ยโดนหมดแหละ เลยฟุตบาทเข้ามา จะโดนซ้ำซ้อนไหมเนี่ยโดน ticket ไอ้ private ticket แล้วก็ไอ้ public ticket ด้วย จอดรถไม่จ่ายตังค์เนี่ยเดี๋ยวพาไปร้านผักลืมสั่งผักเมื่อคืน ร้านผักอยู่ใต้นู้นเราจะบุกไปหลังร้านมันเลย <laughs> บุกไปหลังร้าน พาไปร้านผัก ตอนนี้เป็นตึกออฟฟิศใหม่เขาสร้างขึ้นใหม่ เออ ยังไงจะโดน ticket เนี่ย รถร้านจอดไม่ได้ พาไปดูเอ้ยพาไปสั่งผัก ลืมสั่งผัก เมื่อคืนว่าจะสั่ง เดี๋ยวนะ เดินก่อน ให้ดูเนี่ยเมืองนี้มีรูปกราฟฟิตี้ ด้วยทำมาหลายปีแล้วแต่มีพวกมือบอนมันชอบ มาฉีดพ่น ทับเขาพวกเด็กแว้นนะ เนี่ย นะดูมันมาเขาทำไว้สวยๆมันมาพ่น ทับไอ้นี่เขาหมดเลย ดูมันพวกแว้นมือบอนนะ นะ เดี๋ยวพาไปดูไปสั่งผักก่อน อยู่ร้านนี้ยังช่วยโปรโมท ข้าวเหนียวมะม่วงช่วยโปรโมทประเทศไทยแต่ว่าไอ้พวกนายกเนี่ยพากันไปทำ เสียหมดเลยบ้องตื้นเลย <laughs> เดินเข้าเนี่ยมันจะไปหลังร้านของไอ้นี่นะครับ ไปหลังร้านของร้านขายผัก <coughs> ร้านขายผักอยู่ตรงนี้ Morning. <laughs> I forget to give you order last night. <laughs> Hello. <laughs>
Hi mate, you okay?
Yeah, I forget the order last night. Can I give you order? No, no, it's Thai. You can't read it.
I can. Mushroom.
No, green pepper.
Basil.
<laughs> Yeah.
Is this one basil?
<laughs> No. Okay. One box green pepper. One box red pepper. One bag white cabbage.
Them two boxes
One bag carrot. 12 courgette.
12.
12, yeah.
No problem.
12 and one box mushroom and
You're not filling that shed up, are you, Evan?
one pack spring onion.
No problem.
And that's it.
Yeah?
Okay, thank you.
Have a good day.
Bye bye. See you. โอ้มีดอกไม้ขายด้วย มีดอกไม้ขาย เป็นร้านขายผักเราสั่งผักชื่อสลัดโบว์เดี๋ยวเขาไปส่งที่ร้านกลับดูก่อน ลืมสั่งผักเมื่อคืนคาแต่ไปตามหาแสงเหนือ <laughs> พาไปดู พาไปดูเราจะต้องไม่ทำอะไรที่มันโบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้าเหมือนไอ้พวกนายกรัฐมนตรีส้มหล่นนะครับตรงนี้เป็นตึกออฟฟิศใหม่ สวย สูง ทางเขากำลังปรับปรุงใหม่ แต่มันไม่เสร็จ เสร็จไม่ทัน ตรงนี้เป็นกราฟฟิตี้ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแต่แล้วมันมีพวกเด็กแว้น ฝรั่งก็มีเด็กแว้น มันชอบมาพ่นสีสเปรย์ทับ ตอนนี้เป็นกราฟฟิตี้ ถ้ามาเที่ยวเมืองนี้เดินเลาะดูกราฟฟิตี้ได้เป็นผลงานของพวก art graffiti art เข้ามาทำไว้ตัวนี้ ไปละ เราจะเข้าหน้าร้าน ตรงนี้เป็นร้านตัดผม ตรงนี้ร้าน Fish and Chip ที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ ชื่อ Yorkshire Fishery พาเดินดู <laughs> พาเดินดู <coughs> อย่าไปทำไอ้เนี่ย ตกลงขายได้ไหมเนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ย ตัวนี้ร้านอิตาเลียน ตัวนี้ร้านตัดผม <laughs> ตรงนี้ร้านไทย ฝั่งนี้ไทยคาเฟ่ พาเดินดูเฉยๆครับ เมืองวันนี้วันนี้อากาศดี เลยพาเดินดู สั่งผักแล้วเรียบร้อย ไอ้บ้านนี้โดนทุบไปแล้ว <laughs> โอเค เรากลับเข้าร้านคืน กลับเข้าร้านคืน <laughs> พาไปทำกับข้าวแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล Hi Hi interpret Anapura เนี่ย Anapura where you from Anapura where you from <laughs> Where you from เรามาถึงร้านแล้ว คงจะแค่นี้แล้ว เพราะว่า 10:30แล้ว มัน 10:30แล้ว เดี๋ยวจะทำกับข้าวโชว์ ไลฟ์ถัดไปเดี๋ยวจะทำกับข้าวโชว์ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากบอกนายกด้วย อย่าทำจะงาน 5 บาท 10 บาทแค่นั้นก็พากันไป โอเค